มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหม เรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับวีและพี่นัทอีกเช่นเคยนะคะในใครไม่ป่วยยกมือ
ยกมือขึ้นครับ
ขึ้นค่ะ พี่นัท
ครับ
พี่นัทรู้จักแคลเซียมไหมคะ
โอ้โห ถามดูถูกความรู้พี่มากๆเลยครับ
มัน basic เกินไปเหรอ
แคลเซียมเนี่ยนะครับอยู่ในกระดูกที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเลือด
เอ๊ะทำไมวันนี้ข้อมูลปึกอย่างเงี้ย
โอ้ ย ไปถามคุณหมอมาเมื่อกี้
มีหน้าล่ะ
ครับ
อ่ะมันเป็นเรื่อง basic มากที่ใครๆก็ต้องรู้จักแคลเซียมนะคะเพราะว่ามันอยู่ในกระดูกและ
อืม ครับ
ฟัน แล้วก็จริงๆแล้วนะคะแคลเซียมเนี่ย สามารถที่จะป้องกันโรคกระดูกพรุน
กระดูกผุ
อ่ากระดูกบางได้นะคะแล้วก็สามารถหาแคลเซียมได้จากนมผลิตภัณฑ์จากนม
อืม ครับผม
ปลาตัวเล็กตัวน้อยรวมไปถึง
มีอยู่ในงาดำ
ค่ะ
ผักคะน้าผักกระเฉดอะไรพวกนี้กินเข้าไปมันก็จะมีแคลเซียมเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
มีแบบเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยเม็ดเล็กๆก็มี
ที่ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
แต่พี่นัทรู้ไหมว่าที่พี่นัทพูดมาทั้งหมดนี้นะ
อืม
มันก็ต้องบริโภคในปริมาณที่มากเพราะ ว่ามันดูดซึมได้น้อยน้อยจนน่าตกใจมากเลยพี่นัท
ครับผมโอ้โห มันเป็นที่มาที่เราต้องทำรายการในวันนี้นะครับก็คือแคลเซียมนวัตกรรมใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แคลเซียมนวัตกรรมใหม่นะครับจะมีปริมาณการดูดซึมที่ มากกว่าแคลเซียมที่เราบริโภคทุกวันนี้
อ่า
มากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีความแตกต่างกันอีกอยู่หลายอย่างมาก
ครับผมแล้ววันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกผุกระดูก
อืม
พรุน หรือว่ามีญาติญาติที่มีปัญหาเรื่องกระดูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามพลาดชมรายการเราในวันนี้เลยครับ
ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพเคลียร์คอลเลจเคลียร์ทีจี ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Join-up บำรุงกระดูกและข้อในเม็ดเดียว โทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์เบเล่ กระดูกที่อยู่ในร่างกายของเราเป็นสิ่งจำเป็นต่อเรามากน้อยแค่ไหน มันอยู่กับเราตั้งแต่เราแรกเกิดครับ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ กระดูกที่อยู่ในตัวเรานั้นก็จะยิ่งอ่อนแอลงได้ทุกวันทุกวัน รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้จึงมาขอความรู้กับคุณหมอพูนศักดิ์กันครับ ว่าเราจะหาวิธีแบบไหนในการดูแลและรักษากระดูกของเราให้แข็งแรงขึ้นครับ
ทำไม อายุเนี่ยเป็น ปัจจัยที่ทำใให้เกิดโรคกระดูกพรุนรวมถึงข้อต่ออักเสบอะคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องกระดูก
ค่ะ
กับข้อต่อ นะครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ย ก็คือเราพูดถึงแคลเซียมเป็นหลัก
แคลเซียม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแคลเซียมเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลเซียมในร่างกายเราเนี่ยก็สะสมอยู่ที่กระดูกและฟันและข้อ
ค่ะ
กระดูก
ต่อพวกนี้
อืม
นะครับ คราวนี้ ตอนที่เรายังเด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การสะสมแคลเซียมการสร้างกระดูกต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมากสร้าง มากกว่าทำลาย
ค่ะ
ครับคือในร่างกายมันจะมีทั้งสร้างใหม่แล้วก็ทำลายคู่กันไป
ครับ
นะครับ แต่พออายุมากขึ้นกระบวนการสร้างเนี่ยเสื่อมถอยลง นะครับ
อืม
คราวนี้ ก็จะเหลือในการทำลาย
การทำลาย
พอยิ่งเหลือในการทำลายคราวนี้ ก็ต้องมองย้อนไปแล้วฮะว่า
ค่ะ
คุณ ผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนวัยรุ่นตอนเด็กๆเนี่ย มีของเก่าสะสมอยู่มากแค่ไหน
อืม
นะครับ
วนไปที่การสร้างก่อนการสร้างนี่มีอะไรบ้างครับในการสร้างแคลเซียมขึ้นมาได้
ครับ ครับ ในเซลล์กระดูกเนี่ยจะมีการสร้างแคลเซียมจากเซลล์ที่เรียกว่า
ครับ
ออสเตโอบลาสต์นะครับ
ค่ะ
ออสเตโอบลาส
ครับเซลล์พวกนี้เนี่ยจะมีการ ดูดเก็บแคลเซียมจากกระแสเลือดของเราซึ่งเราได้จากการรับประทานเข้าไปนี่แหละนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือมนุษย์เราเนี่ย สังเคราะห์แคลเซียมเองไม่ได้นะครับแต่ว่า ก็สามารถดูดซึมได้จากการ รับประทานเข้าไป
ครับ
ค่ะ
อาหารที่มีแคลเซียมสูงสูงเนี่ยก็ได้แก่นมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของนม
ค่ะ
ซึ่งโอเคเราก็จะได้มาตั้งแต่เด็กแล้วเราทาน
ครับ
ค่ะ
นมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
นะครับ คราวนี้พอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย เรายิ่งออกกำลังกายใช้กระดูกมากขึ้น
อ๋อ
การมีแรงกระทำต่อ
อืม
กระดูกเนี่ย จะเกิดการกระตุ้นให้ออสติโอบลาสต์เนี่ย
ครับ
มัน
อืม
เก็บแคลเซียมเข้ามาแล้วก็สร้างเนื้อกระดูกให้มากขึ้น
อ๋อ ครับคือการออกกำลังกายใช้กระดูกหนักๆเนี่ยไม่ใช่การทำลายนะ
ไม่ใช่
คือการสร้างใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะอย่าง อย่าง วิ่งมีข้อสงสัยค่ะอย่าง คนที่อายุอย่างวิ่งเนี่ยอายุประมาณยี่สิบ กลาง
อืม
ๆก็มีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนได้เพราะว่าวิเพิ่งไปตรวจมาตอนอายุประมาณยี่สิบสาม
เป็นยังไงบ้าง
คือ กระดูกพรุนมันจะมีหลายเลเวลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของวิอยู่ที่เลเวลแรกแล้วนะเริ่มแล้วนะคือเริ่มเป็นโรคกระดูกพรุนทำไม
เป็นแรก
ปัจจัยของคนที่เป็นอายุน้อยๆก็เป็นสามารถเสี่ยงกับการเป็นโรคกระดูกพรุนได้
ครับ บางครั้งเนี่ยเราเข้าใจว่าเราอาจจะบริโภค นมเยอะอยู่แล้วหรือว่าหรือว่าคิดว่า
อ่าใช่เพราะว่า ทาน
คงได้อาหารแคลเซียมพออยู่แล้วนะ
มาก
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่า มันต้องดูกิจวัตรประจำวันของเราด้วย
อ๋อ
คือการออกกำลังกายของเราเนี่ย เป็นการออกกำลังกายที่หนักมากๆแค่ไหน และและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย
อืม
ตำแหน่งที่เรามักจะวัดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ข้อมือกับข้อสะโพกนะครับที่จะพบเรื่อง
อ่า ใช่ ใช่
กระดูกบางก่อนเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจะเป็นข้อที่ ตอนเด็กๆผ่านช่วงวัยรุ่นมาเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้งานหนัก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าออกกำลังกายเนี่ยแล้วออกกำลังกายอย่างอย่างถูกต้องคือมีการ warm up มีการ train มีการอะไรฝึกกล้ามเนื้อหรือมีอุปกรณ์ป้องกันที่ดี
ครับ
แต่คราวนี้ออกกำลังกายของบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวิชาการนะครับ
อ่า
ก็วิ่งเล่นกัน ตามเรื่องตามราวไปวิ่งบนใช่ครับ
เท้าเปล่าเลยแหละ
เพราะฉะนั้น แรงที่กระแทกกระทันเนี่ยมันทำให้เกิดการทำลายเนื้อกระดูก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนื้อกระดูกก็ถูกทำลายไปเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นว่าบางทีแคลเซียมที่เราบริโภคไปเนี่ย
อืม ครับ
สร้างอาจจะไม่ทันกับที่ทำลาย
จริงๆอย่างน้องวีเยอะไหมครับคือ
ค่ะ
คนที่อายุ ไม่ถึงสามสิบหรือสามสิบเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องกระดูก
แล้วมาหาคุณหมอเนี่ย
กระดูกผุกระดูกพรุนเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างคุณวินี่เป็นข้อยกเว้น
เยอะไหมคะ
ครับ
นะครับ
อุ้ยเป็นคน
เป็นคนพิเศษ
เป็น
หนักแล้ว
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มส่วนน้อยเหรอ ไม่เป็นอ๋อเหรอ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มประมาณประมาณสามสิบห้าปีครับ
ส่วนมากแล้วเป็นยังไง สามสิบห้าปีขึ้นไปนะ
ครับพอช่วงประมาณสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย
อืม อืม
ถ้ามองอย่างอย่างคุณวิเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
การ สร้างหรือสะสมแคลเซียมเนี่ยมันใช้ฮอร์โมนเพศใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ อื
ร่วมด้วยในการเป็นตัว
ม
พาแคลเซียมเข้าไปในเซลล์
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้พออายุเริ่ม จะ เลยจากสามสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
รังไข่ผู้หญิงเนี่ยจะเสื่อมประสิทธิภาพลง
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ผลิตฮอร์โมนเพศผลิตเอสโตรเจนได้ต่
ได้น้อย
ำยิ่งสมมุติ อายุมากขึ้นกว่านั้นอีกไปใกล้ๆเอาวัยทองเลยสมมติสี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย
อื ม ค่ะใกล้ๆห้า
ครับ
ก็เป็นวัยทองนะครับ
สิบ ค่ะ
อันนั้นเนี่ย เอสโตรเจนหยุดสร้าง พอหยุดสร้างปุ๊บเนี่ยความเสื่อมจะมาอย่างถาวรเลย
สร้าง
ทุกอย่าง
กระดูกมันจะบางตัวลงอย่างรวดเร็ว นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเจอปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยหลังอายุสามสิบห้าครับคนไข้ที่เดินเข้ามา
ครับ อืม
อืม
ครับ
ต่ำกว่าสามสิบเนี่ยโอ้ถ้าถ้าเจอเนี่ยก็ต้องต้องให้ให้การดูแลเป็นพิเศษ
ปัญหาของกระดูกเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
ครับ
กระดูกคือ เห็น กระดูกบางอันหนึ่ง ที่เหลือมี
กระดูกบางกับกระดูกพรุนนี่เหมือนกันไหมคะ
มีอะไรไหมครับ
อ่าครับ กระดูกบางตัวหรือกระดูกพรุนเนี่ยความหมายเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดที่ใช้ใน ในแง่เดียวกันนะครับ
ค่ะ
เวลาเรามองถึงกระดูกเนี่ยบางทีเรานึกถึงการเอ็กซเรย์
ค่ะ
ครับ
เอ็กซเรย์ดูกระดูกนะหมายถึงดูโครงสร้างมันนะครับ
อ๋อ
ว่าความหนากระดูกใหญ่กระดูกเล็กแค่ไหน
อืม
ค่ะ
แต่นั่นมันดูเปลือกนอก
ครับ
แต่ความสำคัญมันอยู่ที่ มวลครับหรือความหนาแน่นข้างในเนื้อกระดูก
ในกระดูก
นะครับ
กระดูก
ซึ่งพวกนี้เนี่ย มันจะต้องมีการสะสม แคลเซียม
ครับ
และก็ เนื้อเยื่อของกระดูกที่อยู่ด้านในเป็นตัวสร้างไว้ตลอดชีวิตเราตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นตั้งแต่ตอนเป็นผู้ใหญ่
ครับ แล้วมีวิธีเช็คยังไงครับ
ก่อนจะเข้าถึงอายุนั้นก็จะต้อง
ใน มวลกระดูก
ตรวจต้องตรวจมวลกระดูกครับ
อ๋อตรวจก็ได้ใช่ไหมครับ
การตรวจมวลกระดูกจะเป็นการตรวจพิเศษไม่ใช่การเอ็กซเรย์
ครับ
ปกติ นะครับ มันจะตรวจแล้วก็มองเห็นลึกเข้าไปข้างในเนื้อว่า ถ้าเทียบเทียบง่ายๆเหมือนกับกระดูกเราเป็นโครงสร้างบ้านเนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้ตัวมวลกระดูกเนี่ยมันจะเหมือน แกนข้างในเหมือนกับเหล็กเส้นที่อยู่ข้างในนะครับ
อ๋
ถ้าเหล็กเส้นเราสะสมไม่ดีคุณภาพไม่ดีเนี่ย
อ
มันก็จะเสื่อมแล้วก็พรุนแล้วก็บางลงตรงนี้เราเรียกว่าโรคกระดูกพรุน
อืม แล้วบ้านนี่ก็ ถล่มได้ง่ายมาก
ก็จะทรุดลงมาเลย
ก็เวลาหกล้มอาจจะกระดูกหักง่ายกว่าปกติ
ใช่ครับ
อืม
อาจจะมี อาการแทรกซ้อนตามมาเช่น ข้อต่อ นะครับจะมีความผิดปกติจะมีการแบบรับน้ำหนักแล้วก็มีการปวดเวลามีการเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ
ครับ อืม ครับคือแคลเซียมนี่มีผลต่อข้อต่อชัดเจนขนาด
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นั้น
อื
ครับ
ม อ่าแล้วอย่างโรคข้อต่อเสื่อมนี่มัน มีลักษณะของโรคเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของข้อต่อเสื่อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปลายของกระดูกเนี่ยจะมีกระดูกอ่อน
อืม
อยู่ระหว่างปลายกระดูกแต่ละอันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่จะมาเชื่อมกันเป็นข้อต่อและตรงนั้นก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่
ครับ
คราวนี้ การดูแลตัวเองที่ไม่ถูกต้องเอาตั้งแต่โภชนาการเลยนะครับอย่างที่แคลเซียมบอกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
บางคน โภชนาการไม่ดีก็คือ น้ำหนักตัวมาก นะครับ ข้อเข่าโดยเฉพาะยิ่งข้อ เข่าข้อเท้าต่างๆที่รับน้ำหนักในข้อสะโพกพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะถูกแรงกดทับในปริมาณเยอะยิ่งขาดการออกกำลังกายเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งทำให้กระดูกถูกกดทับมากขึ้นเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเรายืนอยู่ได้ข้อต่อเนี่ยนอกจากมันพยุงรับน้ำหนัก แล้ว
ครับ
ยังมีกล้ามเนื้อรอบๆแบบเป็นตัวรับน้ำหนักให้เราด้วย
อืม
อาการพวกนี้พออย่างนี้